ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรม ทั้งหลาย อาตมาขอ แสดงความ ยินดีอนุโมทนา เป็นข้อแรกในการมา ของท่านทั้งหลาย สู่สถานที่นี้ ใน ลักษณะอย่างนี้ คือแสวงหาความรู้ ทางธรรมะ เพื่อ พัฒนาชีวิตและการงาน ให้ ก้าวหน้า หรือประสบความสำเร็จ ในอันดับที่สูงขึ้นไป ชีวิตนี้ เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนา คือต้องยอมรับความมุ่งหมายของธรรมชาติ แม้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะเกิดมา แต่ก็ได้มี การเกิดมาแล้ว แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ ใครจะไปคิดฆ่าตัวตาย เพื่อไม่ต้องต่อสู้ไม่ต้องทำอะไร มันก็ ไม่มีเหตุผล เพราะว่า ชีวิตเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ ถือโอกาสผสมโรงกับธรรมชาติว่า มันส่งมาให้พัฒนามันสร้างมาให้พัฒนา เราก็หาโอกาส พัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้ว ก็จะได้พบ สิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ จะพบได้ การที่เรามานั่ง สนทนากัน ในเวลาเช่นนี้ เป็นสิ่งที่มี ความหมาย มันเป็นการรู้จักโลก